รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่มีชุมชนหนุนหลัง มันเป็นไม่ได้ถ้าเราไม่มีแบบแผนที่ดี มันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุน มันเป็นป่าอุทยานเป็นป่าสิริกิติ์ อนาคตมันต้องเป็นที่ ที่สำหรับผู้คนมาศึกษา
คนหนึ่งคนเกิดมาครั้งหนึ่ง จะมีคุณค่าลึกซึ้งเพียงใด มีเพียงความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันโอปอวรัญสุดาการุญยทัศน์และรายการจารึกไว้ในแผ่นดินค่ะคุณผู้ชมคะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรอยู่มากมายและยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างเป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรป่าไม้ค่ะหนึ่งในผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่ปลายด้ามขวานของประเทศนั่นคือป่าฮาลาบาลาผืนป่าราชินีที่ครอบคลุมพื้นที่หลายแสนไร่ที่ยังคงมีพืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่หายากที่หลากหลายค่ะ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปลัดหนุ่มท่านหนึ่งค่ะผู้ซึ่งได้เข้าไปทำงานในผืนป่าแห่งนี้และได้เห็นความสำคัญของต้นน้ำและลำธารเขาคนนี้คือปลัดอารีหนูชูสุขค่ะเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ป่าฮาลาบาลาเป็นป่าที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาส มีเนื้อที่ทั้งหมด แปดแสนสามหมื่นหกพัน ไร่ เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าประมาณ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ติดอันดับต้นๆของเมืองไทย มีพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าหายากอยู่มากมาย ครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จแปรพระราชฐานมาประทับณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาชมความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ด้วยพระองค์เอง ทรงมีรับสั่งเกี่ยวกับพื้นที่ป่าฮาลาบาลา ถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร และทรงมีพระราชเสาวนีให้หน่วยงานราชการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ว่าควรที่จะอนุรักษ์ไว้ จึงเป็นที่มาของคำว่าป่าราชินี นอกจากการทำงานของทุกภาคส่วนแล้ว ยังมีประชาชนกลุ่มเล็กๆอีกหลายกลุ่ม ที่มีแนวคิดในการอนุรักษ์ป่าผืนนี้ หนึ่งในนั้นคือข้าราชการหนุ่มที่เป็นคนในพื้นที่แห่งนี้โดยตรง เขาคืออารีหนูชูสุข ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอัยเวง ที่หลงไหลในความงดงามของธรรมชาติ เมื่อได้มีโอกาสมารับราชการในพื้นที่แห่งนี้ เขาจึงเกิดแนวคิดในการอนุรักษ์ผืนป่าฮาลาบาลาขึ้นมา
ส่วนตัวเนี่ยเราก็ชอบสันโดษ ในมุมหนึ่งเราก็ชอบอยู่คนเดียว ชอบศึกษาชอบดูรายการชอบเขียนชอบอ่านหนังสือแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเราเนี่ย น่าจะเหมาะกับพื้นที่อย่างนี้มากกว่านะมันสดกว่ามันใสกว่าก็มีหลายยุคนะยุคแรกเนี่ยผมว่าไฟแรง ทำนู่นทำนี่แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็คิดได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่มีชุมชนหนุนหลัง มันเป็นไม่ได้ถ้าเราไม่มีแบบแผนที่ดีมันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุน ตอนนี้ผมก็ กลับไปสู่ สู่จุดสามัญก็คือดูความพร้อมชุมชน นะหนึ่งชุมชนพร้อมสอง เราศึกษาให้พร้อมว่ามันบวกหรือลบแค่ไหนชุมชนพร้อมไหมยังมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าทำให้เราซึมลึก ในเมื่อเรารู้สึกว่ามันดีเนี่ยเราก็อยากถ่ายทอดให้คนอื่น ก็เลยเขียน ถ่ายแล้วก็ ลึกที่สุดก็คือ ชวนเพื่อนๆมาทำแล้วก็ ปลูกฝังเด็กๆนะเมื่อมีคนสนใจเนี่ย คนจะลุกยากขึ้นแล้วก็จะมีแผนในการอนุรักษ์นะถ้าคุณจะทำท่องเที่ยวเนี่ยที่นี่คือเชิงอนุรักษ์ นะส่วนอีกท่องเที่ยวอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นผจญภัยก็ติดถนนหน่อย เป็นประวัติศาสตร์ก็จะเป็นพวกกคม เป็นประเภทแวะริมทางก็เป็นพวกน้ำตกจุดชมวิวทะเลหมอกเงี้ย คือเราแบ่งเป็นหกโซน แล้วก็ในส่วนเกษตร เกษตรก้าวหน้าแล้วก็มีนะให้เข้าไปเที่ยวตรงนั้นนะ ก็เราแบ่งเพื่อเพื่อกันอันออกมานะส่วนแผนในการทำเนี่ยเราก็ต้องใช้ผู้รู้นะโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญด้านพฤกษาศาสตร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยประสานกับหน่วยงานนะอย่างตชดที่มีหน้าที่รักษาป่าป่าของราชินีเนี่ย
ในช่วงแรกของการทำงาน ปลัดอารีเล่าให้ฟังว่า การประสานงานมวลชนมีความยากลำบากอยู่มาก เพราะชาวบ้านขาดความรู้ความเข้าใจ เรื่องของทรัพยากรที่ลดลง และยังรู้สึกว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก จึงเป็นเรื่องแปลก ถ้าต้องมาช่วยกันอนุรักษ์แต่หนทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่อยๆเปิดโล่งขึ้นทีละนิด เพราะเขามีหลักปฏิบัติที่ดีในการทำงาน นั่นก็คือการอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านบางส่วนที่อาศัยอยู่รอบบริเวณผืนป่า หรือแม้แต่หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน ที่จะช่วยกันทำความเข้าใจกับชุมชน และช่วยกันขับเคลื่อนอุดมการณ์นี้ให้ดำเนินต่อไป
ในสมัยนั้นเขา ปราบโจรคอมมิวนิสต์มาลายานะครับคือจกม แล้วก็แยก ปลาจากน้ำเอาชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ไปอยู่ที่ตำบลอัยเวงตอนนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ รักษาพันธุ์ป่านะครับเป็นของพระรามาภิไธย ของพระราชินีของเรานะครับ ทางชคมก็ร่วมพัฒนาชาติไทย โดยเฉพาะ อนุรักษ์ป่าฮาลาบาลานะครับมีหน่วยงาน ที่ ร่วมมือกับอบต.เอเวงนะครับ หลายหน่วยงานแล้วดึงเยาวชนเพื่อเผยแพร่ความรู้คุณค่าของป่าให้เยาวชนได้รับรู้และก็อนุรักษ์นะครับที่ผ่านมานะครับรุ่นแรกก็ มีแววนะว่า กลุ่มนี้ต้องมีจิตสำนึกอยู่ในใจว่าต้อง อนุรักษ์ป่าฮาลาบาลา ปลัดอารีเป็นคน ง่ายๆ ไม่ถือตัวเป็นใหญ่นะครับทำงานก็ไม่ทำงานคนเดียวต้อง เอ่อรวมเป็นทีม ดีใจที่มีคน ไม่ใช่ในพื้นที่นะครับมาอยู่ที่นี่เขาทำแบบ บ้านเกิดของเขาเองนะครับทำเพื่อ ชุมชนจริงๆนะครับ
เรื่องโครงการ อนุรักษ์ป่านี่มันมีตั้งนานมาแล้ว ซึ่งเป็นป่าที่พวกเราห่วงแหนมากนะครับ แล้วประจวบเหมาะตอนนี้ก็เป็นป่าเศรษฐกิจ นะครับ ก็ยิ่งเป็นเป็นห่วงกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ระหว่างเราตำบลอายเวงอำเภอเบตงกับทันโตนั้นนะครับ เราเขตแดนติดต่อกันนี่เราเราทำอย่างไรตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันสานต่อกันได้ปลัดนี่เป็นเป็นคนที่ คิดเร็วนะครับ แล้วก็มีอุดมการณ์ นะครับ ที่จะ พัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างในอบตหรือว่านอกอบตก็แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้เห็นว่าท่านปลัดนั้นไม่ได้อยู่ อยู่นิ่ง เอาเด็กเยาวชนนะครับ ในตำบลหมู่บ้านแล้วก็แล้วก็นอกเขต เพื่อมาที่จะอบรมแล้วก็ พัฒนาในด้านความคิดของเด็กนะครับ เพื่อที่จะสร้างเด็กขึ้นมานะครับ เพื่อในอนาคตตรงนี้คือคือการพัฒนาแล้วก็พาเด็กไปดู ไปดูพื้นที่จริงๆในในฮาลานั้นว่าเออเราน่าจะอนุรักษ์ไหมต้นน้ำต้นไม้อย่างไรสัตว์ป่าอย่างไรนะครับ นี่คือความคิดของปลัดอารี
การอนุรักษ์ผืนป่าที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือชาวบ้านที่อาศัยรอบผืนป่าแห่งนี้ค่ะ เรื่องราวของผืนป่าปลายด้ามขวานยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาชมกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะป่าฮาลาบาลาแห่งนี้นับเป็นผืนป่าขนาดใหญ่และนับว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะนับว่าเป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำสำคัญสามสายคือแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำสุไหงโกลกและแม่น้ำปัตตานีซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะด้วยสภาพภูมิศาสตร์ที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนจึงเป็นเรื่องลำบากในการดูแลและเข้าถึงพื้นที่ค่ะ
ในป่าบาลาแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่หล่อเลี้ยงชีวิต ของพ่อแม่พี่น้องในสามจังหวัดครับซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับของอบต.อายุเวงเนี่ย ในส่วนของการไป ศึกษาผืนป่าธรรมชาติเนี่ยเราก็จัดเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจตระเวนชายแดนของเราก็ เข้าไปเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยและก็เรื่องของการนำ น้องสู่ ผืนป่าที่เป็นธรรมชาติพี่น้องประชาชนก็มีความเข้าใจและก็สนับสนุนภารกิจของ องค์การบริหารส่วนตำบลอัยเวงอย่างดีครับ
การมีจิตใจมุ่งมั่นในการทำงานด้านการอนุรักษ์ป่าอย่างจริงจัง บวกกับความร่วมมือจากองค์กรภาคประชาชน ที่คอยส่งเสริมกิจกรรมดีๆ เข้ามาประสานงาน จนพบว่าพวกเขาเหล่านี้มีจิตใจที่ตรงกัน จึงได้เกิดโครงการที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาอีกโครงการหนึ่ง นั่นก็คือ โครงการอบรมเยาวชนเพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักป่าฮาลาบาลา
ที่เราไม่อนุรักษ์ป่าเพราะเราไม่รู้คุณค่ามัน ถ้าเราจะเริ่มอนุรักษ์ป่าให้มีผลเนี่ยต้องให้เขารู้คุณค่าก่อนนะผมเลยเอาเด็กมาให้รู้คุณค่า ว่ามันสำคัญแค่ไหนแล้ววันหนึ่งเขาจะลุกขึ้นมาปกป้องเอง โดยเริ่มแรกเนี่ยผมก็จะเอาเยาวชนในอำเภอเบตงตำบลละห้าคนมา มันก็มาค้าเขา แต่ว่าเป้าหมายตอนแรกเนี่ยต้องการให้เขารู้จักกัน ระหว่างตำบลเพื่อเติบโตมาได้เป็นเครือข่าย โดยใช้พี่ตชดเนี่ยฝึกวินัยนะแบ่งสีแบ่งอะไรมีกิจกรรมคล้ายๆลูกเสือทุกปีมา เปลี่ยนมีทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมทั้งจีนมา แล้ว มันก็ได้ผล ทุกปีก็ทุกคนมีโอกาสมาแล้วก็เด็กๆพวกนี้ก็จะออกไปพูดเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่จบป หก เนี่ย เวลาไปเรียนข้างนอกเขาจะบอกว่าเออป่าบ้านเขามีอะไรดีบ้างฮาลาเนี่ยเป็นช่วยประชาสัมพันธ์ในตัวอาจจะมีทีมเทศบาลอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มสันเก่งแล้วก็ มีศิลปะจากอาจารย์สุเลมานยามูนะอันนั้นก็เด็กก็จะชอบมากพอเห็นป่าปั๊บมาวาดรูป แล้วก็กิจกรรมงานเขียนนั่นคือของพี่ย่องชมศักดิ์เนี่ยก็คือบางคนอาจจะวาดรูปไม่เก่ง แต่เล่าเรื่องเก่งก็ฝึกการเล่าเล่าแล้วก็มีการถ่ายภาพอาจารย์เกินเขียนชื่อนะฮะ บางคนอาจจะวาดไม่เก่งแต่ว่าชอบในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเก็บภาพมีมุมมองที่ดีให้เขาสนุกไปกับกิจกรรมที่เราสอดแทรกได้ที่สำคัญคือชุมชนได้มานั่งคุยกัน นะผมก็มีผู้เฒ่าผู้แก่มานั่งคุยจริงๆผมอยู่เบตงก็จริงแต่ผมไม่ได้อยู่ในป่านะ ผมนี่โนโนเนมเรื่องป่าเหมือนกันก็ได้มาเรียนรู้เรื่องสัตว์ใหม่ เฮ้ยทำไมเราอยู่เบตงทำไมเราไม่เรียนรู้ตั้งแต่กี่ปีมา ทำไมต้องมาเรียนรู้ตอนตอนแก่เนี่ยไม่ง่าย <laughs> ตอนเป็นหนุ่มเนี่ยจริงเราน่าจะรู้ตั้งแต่เด็ก ใช่ไหมผมยังคิดว่าเด็กตั้งแต่เนี่ย พอหกสิบสองสิบสามสมควรได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้ว มันมันเป็นเรื่อง ที่เสียหายมากที่เราไม่ให้เด็กในพื้นที่ได้เรียนรู้เรื่องแบบนี้
แรกๆก็คือสุไลมานไปรู้จักกับ พี่ชุมศักดิ์นารานาราลักษ์เป็นนักเขียนนะครับแล้วก็เขาไปแนะนำถึงปลัดอารีครับพอดีเขาทำกิจกรรมก็คืออนุรักษ์ป่าฮาลาครับก็คือเขาจะมีกิจกรรมให้เด็กๆเยาวชนเขาจะเสริมเอาสุไลมานเป็นเป็นวิทยากรสอนศิลปะครับปลัดอารีก็แกก็ดีใจที่ที่ได้เจอแล้วก็ได้ร่วมกันร่วมร่วมงานกันนะครับคืออยากให้ป่าฮาลาบาลาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสามจังหวัดในในพื้นที่ครับทำเพื่อสังคมด้วยครับสุไลมานก็ชอบตรงนี้มุมมองของของท่านปลัดนะครับ
คุณผู้ชมคะ โครงการอบรมเยาวชนเพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักผืนป่าฮาลาบาลา เป็นโครงการที่จัดขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะ เกิดจากความร่วมมือของทั้งหลายฝ่าย ทั้งหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคประชาสังคมที่เรียกว่าสำนักหัวใจเดียวกันค่ะ เรื่องราวของกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมต่อไปในช่วงหน้าค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะ โครงการอบรมเพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักป่าฮาลาบาลา จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มกิจกรรมที่ดีระหว่างปิดภาคเรียนของเยาวชนในพื้นที่ค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังแนวคิดอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในผืนป่าฮาลาบาลาแห่งนี้ค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลไอเวงร่วมกับหลายภาคส่วนหนึ่งในนั้นคือสำนักหัวใจเดียวกันค่ะ สำนักหัวใจเดียวกันคือใครมีบทบาทหน้าที่อย่างไร เราไปรู้จักกับเขากันเลยค่ะ
สำนักหัวใจเดียวกัน เป็นองค์กรภาคประชาสังคม ที่ทำงานส่งเสริมกิจกรรมเยาวชนและประชาชน ในการอนุรักษ์สืบสานสิ่งดีงาม ภายใต้การนำทีมของนักเขียน ช่างภาพ และสื่อมวลชน การนำข้อดีของงานวรรณกรรม งานศิลปะ และการถ่ายภาพ มาบวกกับค่ายเยาวชนอนุรักษ์ป่า จึงประสบความสำเร็จสำหรับการดำเนินโครงการ
คือจากที่พี่เป็นคนนราธิวาสนะครับแต่ว่ามาเรียนอยู่กรุงเทพนานมาทำงานอะไรตั้งนานแล้วพอ ช่วงที่เกิด เกิดเหตุไฟใต้ครับเกิดปัญหาเนี่ยพี่ก็ลงไปทำกิจกรรมในพื้นที่ค่อนข้างเยอะก็คือเราก็เราเอาประสบการณ์เราเอาเครือข่ายของเราเนี่ยลงไปทำอะไรบางอย่างด้วยเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่พี่คิดว่ามันคงเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อนานแล้วก็คงต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายครับ พี่ก็เชิญ กลุ่มเพื่อนที่เป็นนักเขียนเป็นนักข่าวนะครับนักกิจกรรมนักวิทยาการช่างภาพอะไรเนี่ยรวมกลุ่มกัน ตั้งเป็นชื่อว่าสำนักหัวใจเดียวกันนะครับก็ลงไปทำกิจกรรมในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย เราก็จะเน้นเรื่องของการทำค่ายนักเขียนสะท้อนแง่มุมดีๆในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอะไรพวกนี้ครับ ทีนี้เดิมเนี่ยป่าลาบาลาเนี่ยมันเป็น ส่วนหนึ่งส่วนที่อยู่ในอำเภอ เบตงจังหวัดยะลาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของตำบลอัยเวงนะครับซึ่งมีปลัดหนุ่มคนหนึ่งคือ ชื่อปลัดอารีหนูชูสุขเนี่ยแกทำกิจกรรมต่อเนื่องอยู่แล้วส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมนำเยาวชนในช่วงปิดเทอมเนี่ยไปเข้าค่ายนักอนุรักษ์นะครับเพราะป่าฮาลาบาลาเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์บังเอิญผมได้ไปเจอกับปลัดอารีนะช่วงนั้นผม ผมได้ไปทำค่ายกับดอกเตอร์ลุงแก้วแดงด้วยเป็น